สวัสดีค่ะแฟนเพจครัวคุณแม่ลักษณ์ทุกๆท่านนะคะวันนี้อากาศร้อนมากร้อนจริงๆร้อนมากๆทำไงเราจะต้องทำอาหารที่ดับร้อนนะคะดับร้อน โดยวันนี้เราจะ ตุ๋นฟักนะฮะต้มจืดฟักใส่กระดูกอ่อนนะฮะเทคนิคของเราก็คือตุ๋นน้ำตุ๋นน้ำกระดูกอ่อนเนี่ยให้ใสเหมือนตาตั๊กแตนนะฮะใส่รากผักชีพริกไทยดำกระเทียมดับคาวด้วยหอมหัวใหญ่นะฮะอันนี้ คือกระดูกอ่อนหมูเราไม่ต้องใช้เยอะใช้นิดหน่อยนะฮะนี่ใช้กระดูกอ่อนตุ๋นให้น้ำใสเลยนะฮะอันนี้ฟักนี่มีสรรพคุณในการดับร้อนนะฮะแก้ร้อนในเป็น เป็นผักที่ดีมากๆนะคะ อันนี้เราจะใส่เครื่อง โดยหนึ่งลำไยสดตอนนี้ออกเยอะนะฮะลำไยสดเนี่ยเป็นหน้าของเขาออกเยอะแล้วก็ใส่นิดนึงแทนน้ำตาลเอาไว้เราจะใส่ถั่วแดงเม็ดบัว เห็ดหอมนะฮะแล้วก็หัวไชโป๊หวานหวานอมเค็มนิดนึงอันนี้คุณ อันนี้อร่อยนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ ฟักเราก็จะใช้ฟักแก่ขึ้นนวลนะฮะเขาจะไม่เละนะฮะถ้าฟักอ่อนเราให้ผัดไข่ผัดใส่กุ้งแห้งผัดใส่อะไรนี่เราจะใช้ฟักแก่ที่นวลขาวนะฮะเนื้อของเขาจะไม่เละนะฮะ เนี่ยฟักลูกเดียวหนึ่งหม้อนะ น้ำซุปอย่าไปคนบ่อยนะคะให้เขาใสเยอะๆนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เห็ดหอม เนี่ย พวกเม็ด เม็ดถั่วเม็ดบัวเราต้มทิ้งไว้ก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าเอามาต้มพร้อมกันเราต้มทิ้งไว้ก่อนถึงเวลาเราใส่แป๊บเดียวแล้วเราก็จะยกลงเลยนะคะ สักพักเราค่อยใส่เห็ดหอมไม่งั้นน้ำเห็ดหอมจะทำให้มันดำนะฮะ จะสุกนะฮะเราใส่เห็ดหอมเห็ดหอมอันนี้เราต้มน้ำไปแล้วต้มกับหม้อแรงดันนะคะ ต้มกับหม้อแรงดัน แรงดันให้นิ่มๆแล้วก็ อันนี้เห็ดหอมของเขา ใส่นิดเดียวดอกเดียวพอแล้วก็ใส่น้ำเห็ดหอมไปหน่อย น้ำเห็ดหอมนี่ก็สุกอยู่แล้วนะคะ อันนี้เห็ดหอมญี่ปุ่น นะแช่น้ำไว้ แช่น้ำล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็แช่ด้วยน้ำน้ำกรองที่ดีนะฮะแล้วใส่น้ำตาลทรายไปหนึ่งช้อนแช่ไว้ เจ็ดแปด ชั่วโมงเสร็จก็มาต้มหม้อแรงดันยี่สิบนาทีนะคะ จะนุ่มนิ่มอันนี้เราเก็บไว้ผัดน้ำแดงราดผักนะคะอันนี้ เก็บไว้ผัดน้ำแดงราดผัก ส่วนนี้พอเสร็จแล้ว ลงใจลงไปนะฮะไม่ต้องใส่ดอกเกลือไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่ซีอิ๊วเพราะตัวนี้จะมีความเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ คือ หัวไชโป๊วหวานเราเนี่ย ใส่ลงไป นะฮะ ใส่ลงไปแป๊บนึง เม็ดบัวเราก็ต้มจนสุกแล้วนะฮะใส่ถั่วลงไป อันนี้ถั่วนี่เป็นโปรตีนนะฮะใส่ถั่ว ถั่วแดงที่เราต้มเสร็จ อันนี้ทาน ถ้าเราไม่ทานเป็นแกงจืดเราจะตักข้าวใส่ถ้วยนะเราตักน้ำนี้ราดก็เป็นกับเป็นข้าวต้มข้าวต้มได้เลย นะทานเหมือนข้าวต้ม ใส่ถั่วแดง กับเม็ดบัวลงไปสักพักเดียวนะฮะให้เขาเข้าเนื้อเข้าน้ำกันสักก่อนนะฮะจะเห็นว่าน้ำเนี่ยใส นะฮะ ไม่ต้องเค็มเพราะเดี๋ยวน้ำเค็มของอันนี้เขาจะออกอันนี้เราทานจืดๆนะฮะทานรสชาติจืดเป็นน้ำซุป นะเสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยเวลาเสร็จเราก็จะโรยด้วยผักชี เกากี้นะฮะอันนี้คือเม็ดเกากี้เราโรยไปเวลาเราต้มน้ำซุปนะคะเกากี้นี่มีประโยชน์มีสรรพคุณบำรุงสายตาหัวใจและบำรุงผิวพรรณถ้าเช้าเช้าท่านตื่นนอนมาเติมน้ำร้อนไปสักแก้วหนึ่งนะแล้วก็เอาเกากี้ใส่ไปสิบเม็ดหรือสิบสองเม็ดแล้วก็ทานทุกเช้าเลยนะฮะผิวพรรณจะสวยสายตาก็จะดีหัวใจก็จะดีนะฮะตื่นมาอย่างต่ำต้องทานค่อยๆทานน้ำเนี่ย เช้าหนึ่งสี่แก้วผิวพรรณจะสดนะฮะจะจะไม่หย่อนคล้อยจะเต่งตึงตลอดเวลาค่ะ มื้อนี้เสร็จแล้วนะคะ ฟักตุ๋นกระดูกอ่อนใส่หัวไชโป๊ถั่วและเม็ดบัวแก้ร้อนในดีนักแลอากาศร้อนๆเนี่ยทานของแบบนี้นะคะสรรพคุณร่างกายจะได้เย็น ฝากกดไลค์กดแชร์ครัวคุณแม่ลักษณ์ด้วยนะคะ